เปิดประตูสู่โลกวรรณคดีกับรายการดีๆเพื่อคุณผู้ฟัง Listen Literature. สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Listen Literature รายการที่จะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน เปิดประตูสู่โลกวรรณคดี ไปรู้เรื่องราวของวรรณคดีเรื่องต่างๆในหลายๆแง่มุม ที่บางท่านรู้แล้วไปรู้เพิ่ม บางท่านยังไม่รู้ไปรู้พร้อมกันค่ะ วันนี้พบกับน้องแพรว
และน้องอ้ำอีกเช่นเคยค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ้ำตลอดการฝึกงานที่ผ่านมา
ดีมากเลยแพลวพี่ๆทุกคนใจดีมาก
แล้วพอฝึกงานเสร็จอ้ำจะไปไหนต่อ
ๆก็คงพักแป๊บหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยหางานทำหรืออาจจะหาข้อมูลเผื่อเรียนต่อแล้วแพลวล่ะ
ก็คล้ายๆกันแหละ ฝึกงาน4 เดือนไม่ได้นานเลยเนาะ แป๊บๆก็จะจบละ
ใช่ชีวิตมหาลัย4 ปีไม่ได้นานเลยบวกกับเรียนในยุคโควิดต้องเรียนออนไลน์เขายังไม่อยากจบเลยอยากใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยต่อไปเรื่อย
ใช้โควต้าไหมล่ะ8 ปีอะ
ๆไม่เอาอ่ะแพลวก็ว่าไปไปฟังวรรณคดีกันต่อดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟัง สัปดาห์ก่อนเราได้ฟังเรื่องราวของนางพิกุลทองไปแล้ว สนุกกันไหมคะ
สัปดาห์นี้เราไปฟังเรื่องหลวิชัย-คาวีกันดีกว่าค่ะ
อ้ำรู้ไหมว่าใครเป็นคนแต่ง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยไงล่ะ
งั้นเราไปฟังเรื่องราวแห่งสัจจะ ความรัก ความกตัญญูโดยไม่แบ่งแยกเผ่าพันธุ์ของสัตว์2ชนิด คือเสือและโคกันเลยค่ะ มีเสือแม่ลูกอ่อนออกไปหากินในป่าเพลินจนลืมลูกเสือที่อยู่ในถ้ำ ลูกเสือหิวมากออกเดินตามหาแม่แต่ก็ไม่พบ ลูกเสือเจอแม่วัวจึงขอนมแม่วัวกิน แม่วัวสงสารให้กินนมแล้วก็พาไปที่อยู่ เลี้ยงลูกเสือคู่กับลูกวัวของตน ลูกเสือกับลูกวัวก็รักกันเหมือนพี่น้องวันหนึ่งแม่เสือกลับมาตามหาลูกค่ะ พบลูกเสืออยู่กับแม่วัว ลูกเสือชวนแม่เสืออยู่ด้วยกันกับแม่วัว แม่เสือก็แซงทำเป็นใจดีอยู่กับแม่วัว แต่ว่าเวลาออกไปหากินก็จะไปกันคนละทิศ วันหนึ่งแม่เสือแอบไปดักกินแม่วัวค่ะ ลูกวัวไม่เห็นแม่กลับมาก็ออกตามหา ลูกเสือก็ตามลูกวัวมา แม่เสือเห็นลูกวัวก็ตรงเข้ากัดลูกเสือโกรธมากที่แม่จะกินลูกวัวจึงกระโดดเข้าไปกัดแม่เสือจนแม่เสือตาย ลูกเสือกับลูกวัวจึงออกเดินทางท่องเที่ยวไปในป่า วันหนึ่งไปถึงอาสมฤาษี ฤาษีแปลกใจมากที่สัตว์ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน จึงมีจิตเมตตาชุบชีวิตลูกเสือลูกวัวให้เป็นคน พร้อมกับตั้งชื่อลูกเสือให้ว่าหลวิชัย แล้วก็ให้ลูกวัวชื่อคาวี หลวิชัยกับคาวีก็เรียนศิลปวิทยากับฤาษีจนเติบโต เมื่อมีอายุพอสมควรแล้ว หลวิชัยกับคาวีก็ขอลาพระฤาษีไปเผชิญโชค ฤาษีให้พระขรรค์วิเศษที่บรรจุหัวใจของหลวิชัยกับคาวีไว้ในนั้นค่ะ
หลวิชัยคาวีเดินทางไปได้พักหนึ่งถึงทางแยก หลวิชัยจึงบอกกับคาวีว่าเราแยกกันตรงนี้ เจ้าไปทิศเหนือพี่ไปทิศใต้ แล้วอีก3 เดือนเรามาพบกันที่นี่ คาวีเดินทางไปในเมืองร้างแห่งหนึ่ง ร้านรวงต่างๆยังมีข้าวของแต่ไม่มีผู้คน คาวีเข้าไปในพระราชวังก็ไม่เห็นใครสักคนเดียว จึงเข้าไปในครัว แล้วก็ไปจุดไฟเพื่อหุงหาอาหาร ทันใดนั้นมีกลุ่มนกอินทรียักษ์บินมาจนทำให้ท้องฟ้ามืดมิด กลุ่มนกอินทรีบินมาจิกกินคาวี คาวีใช้พระขรรค์ต่อสู้และฆ่านกอินทรียักษ์ตายเกือบหมด นกที่เหลืออยู่ก็บินหนีไป คาวีจึงเดินสำรวจพระราชวัง เห็นกลองใบใหญ่ พอเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องว่าช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย คาวีใช้พระขรรค์กรีดหนังกองก็พบพระราชธิดาชื่อพระนางจันสุดา คาวีจึงอภิเษกกับพระนางจันสุดา ผู้คนที่หลบหนีไปเพราะกลัวนกก็อพยพกลับมาอยู่ที่เมือง บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิม วันหนึ่งพระนางจันสุดาไปสรงน้ำ ผมของนางซึ่งมีกลิ่นหอมร่วง พระนางจึงใส่พระอบลอยไปในน้ำ ต่อมามีคนนำพระอบหอมไปถวายท้าวสันุราช ท้าวสันุราชก็อยากจะทราบว่าผมนี้เป็นของผู้ใด จึงมีประกาศป่าวร้องว่าถ้าใครรู้จักจะให้รางวัล ยายเฒ่าทัดประสาทซึ่งเคยเป็นพี่เลี้ยงของพระนางจันสุดาก็รีบไปเข้าเฝ้าท้าวสันุราชแล้วบอกว่าเป็นเส้นผมของพระนางจันสุดาท้าวสันุราชจึงบอกให้ยายเฒ่าทัดประสาทหาทางนำนางมาแล้วก็ให้เงินทองแก่ยายเฒ่าเป็นอันมากยายเฒ่ารีบกลับไปที่เมืองแล้วทำทีขออยู่กับพระนางจันสุดาแล้วก็ยุยงพระนางว่าคาวีคงมิได้ไว้ใจพระนางจันสุดาจึงได้พกพระขรรค์ติดตัวตลอดเวลาพระนางจันสุดาจึงมีจิตใจไหวหวั่นหลงเชื่อจึงถามคาวีว่าทำไมคาวีจึงพกพระขรรค์ติดตัวตลอดเวลา คาวีจึงบอกความลับว่าพระขรรค์คือหัวใจของคาวี ถ้าใครนำพระขรรค์ไปเผาไฟ คาวีก็จะตาย ด้วยเหตุผลนี้จึงพกพระขรรค์ติดตัวตลอดเวลา พระนางจันสุดาเมื่อได้ทราบเช่นนั้นก็หายแคลงใจ และนำความไปเล่าให้ยายเฒ่าฟัง ลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นความลับ ยายเฒ่าได้ฟังจึงเกิดความคิด และชวนให้คาวีกับพระนางจันสุดาไปสรงน้ำที่ชายทะเล
คาวีและพระนางจันสุดาถอดเครื่องทรงรวมทั้งพระขรรค์ให้ยายเฒ่าเก็บรักษา ยายเฒ่าได้ทีนำพระขรรค์ไปเผาไฟ คาวีกำลังว่ายน้ำเล่นก็รู้สึกร้อนจึงรีบชวนพระนางจันสุดาว่ายกลับเข้าฝั่ง พอถึงชายหาดคาวีเห็นยายเฒ่ากำลังเผาพระขรรค์อยู่ ก็นึกโกรธที่พระนางจันสุดาไม่รักษาความลับ แต่ยังไม่ทันพูดคาวีก็ล้มลงสิ้นสติ พระนางจันสุดาตกพระทัยมากได้แต่ร่ำไห้กอดร่างคาวี ยายเฒ่าจึงรีบไปให้ทหารของท้าวสนุราชนำพระนางจันสุดาไปถวายท้าวสนุราช ฝ่ายหลวิชัยเมื่อครบกำหนดวันนัดก็มาพบคาวีที่ทางแยก คอยอยู่ทั้งวันไม่เห็นคาวี จึงตัดสินใจเดินทางมาที่เมืองพระนางจันสุดา ระหว่างทางเห็นกองไฟและพระขรรค์ของคาวีอยู่ ก็รีบนำพระขรรค์ออกมา และพบว่าคาวีนอนสิ้นสติ ก็ช่วยแก้ไขจนฟื้น เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมดหลวิชัยก็ชวนคาวีไปตามพระนางจันสุดาที่เมืองท้าวสนุราช
ที่เมืองท้าวสันุราชกำลังประกาศให้คนที่มีวิชาอาคมไปชุบท้าวสันุราชให้เป็นหนุ่ม เพราะพระนางจันสุดาไม่ยอมรับรักท้าวสันุราช หนวิชัยจึงแต่งกายปลอมเป็นฤาษีเข้ารับอาสาจะชุบท้าวสันุราชให้เป็นหนุ่ม ท้าวสันุราชดีใจมาก หนวิชัยจึงสั่งให้ขุดหลุมลึกแล้วกั้นม่าน7ชั้นที่หลุมนั้นสุมไฟไว้ หนวิชัยให้ท้าวสันุราชโดดลงไปในกองไฟนั้น ด้วยความที่อยากเป็นหนุ่ม ท้าวสันุราชก็กระโดดลงไปในกองไฟจนสิ้นชีวิต หนวิชัยก็นำคาวีออกมา ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นท้าวสันุราชที่ชุบกลายเป็นหนุ่มแล้วก็โห่ร้องด้วยความดีใจ และจัดงานอภิเษกสมรสให้กับท้าวสันุราช หรือคาวี กับพระนางจันสุดา ส่วนยายเฒ่าเมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดความกลัวรีบหลบหนีไป หนวิชัยเมื่อเห็นคาวีปลอดภัยแล้วก็ลาคาวีและพระนางจันสุดาเดินทางต่อไป คาวีและพระนางจันสุดาก็อยู่ครองเมืองทั้งสองด้วยความสุขสืบมา
เป็นยังไงล่ะท้าวสันุราชอยากแย่งเมียเขามานัก
เพราะความรักบังตาอยากให้พระนางจันสุดารักจึงยอมทำทุกอย่าง ใครมันจะไปชุบกลับมาเป็นหนุ่มได้เนาะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ยังว่ามีการศัลยกรรมนะ
ถึงมีศัลยกรรมแต่จะให้กลับมาหนุ่มเลยก็ยากอยู่นะ
คนเราก็ต้องเหี่ยวต้องย่นตามอายุนั่นแหละ จะให้หนุ่มสาวตลอดไปก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่แล้วล่ะ ว่าแต่สัปดาห์หน้าเราไปพูดเรื่องอะไรกันดี
เรื่องอุณรุตดีไหม ไปฟังเรื่องราวของพระอุณรุตบทละครพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ไปดูกันว่าบทสรุปของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี